รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับคุณผู้ชมทุกวัย
นี่คือ pattern ใหม่ล่าสุดบนแคทวอล์กของ Fashion Week นี่บังฉันตลอดเลยนะ
ก็คอนเซปต์ชื่อว่าบัง
pattern บัง
pattern บัง
งั้นฉันเป็นคนบังเธอก็แล้วกัน
<laughs> อีนี่มาจากไหน
สวั สดีก่อน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ขอต้อนรับสู่รายการ
ปากว่ามือถึ
มือถือ
ง โอ้ยตอนนี้เรายังอยู่ที่ V64 Studio อยู่เลยอะ
อยู่ที่นี่ที่ไรอ่ะมันทำให้เราย้อนกลับไปถึงสมัยตอนที่ฉันเรียนอ่ะที่
Process อ๋อที่ process ตอนนั้นเธอเรียน art นี่เรียน
เป็นอาร์ตที่นู่น
ศิลปะ
ใช่ฉันชอบ
50 กว่าปีที่แล้ว
15 ปีที่แล้วเท่านั้นเองก็ตอนเด็กๆชอบเอาสีน้ำมาระบงระบายระบายระบงระบายระบายขาผู้ชายบ้างผู้หญิงบ้าง
ที่เธอเล่าให้ฉันฟังไม่ได้ระบายแบบนี้
ระบายยังไง
เธอเอาสีขึ้นมาแล้วก็อย่างนี้
เราระบายที่หน้าเล่นเรียนเมคอัพคนละอย่างกัน
อ๋อ
อันนี้วาดรูป
อุ้ยใช่แล้วตอนเด็กๆนะพอวาดรูปนะสีก็กระเด็นเปื้อนเสื้อเปื้อนกระโปรงเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เนี่ย คุณผู้ชมนี่คือตัวอย่างของคนที่แบบไม่มีระเบียบไม่มีการระมัดระวัง โดนตัวเองไม่พอโดนเพื่อนหมึกเลอะใช่ไหม
แล้วทำไมต้องมาเข้าที่ฉัน
หมึกเลอะใช่ไหม
เลอะเลอะสีเลอะหลายอย่างมากแต่ไม่เป็นไรแม่บอกว่าก็ถอดทิ้งไปเลยลูก
โอ้ยไม่เอา
แต่ไม่มีชุดใหม่ให้นะ
ใส่เปลือยๆไปเรียนไม่ได้คุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่จะต้องประหยัดเรามีวิธีในเรื่องของการลบรอยหมึก
ลบคราบเหรอ
ลบคราบ คราบที่แก่นี่สกปรก
ลบคราบสกปรก
ถูกมาฝากในช่วงคันไม้คันมือช่วงคันไม้
คันมือ
เอาล่ะวิธีง่ายๆนะฮะฉันขอวิธีนี้ได้ปะ
วิธีนี้คือวิธีอะไรอ่ะ
ก็หมึกเลอะไงเลอะปุ๊บยังไงอ่ะนี่คืออะไรครับผู้ชมนี่คืออะไร
น้ำตาลค่ะ
หมดอารมณ์เลยทีเดียวนี่คือเกลือนั่นเองเกลือนะเกลือเราจะทำการโรยเกลือนะฮะอ่ะนอนลงไป
เกลือ ไม่ใช่
แล้วฉันจะเคี่ยนเธอก่อน
ฉันไม่ใช่อีเพน
ฉันนึกว่าเป็นนางทาสอ่ะโรยเกลือ โดยรอบที่เลอะหมึกของเรานะฮะ
ส่วนเกลือที่เหลือเนี่ยเราก็ผสมกับพริกแล้วก็ไปเผาไฟแช่ง
ได้
คนละรายการ
เธอนี่นะสอนอะไรก็ไม่รู้
โรยเกลือแล้วไงต่อ
นี่คืออะไรมีแล้วก็มะนาว ป้าบเราจะบีบมะนาวนะฮะให้ชุ่มเลยนะคุณผู้ชม ชุ่มเลยนะ
เสร็จแล้วยังไงต่อ
นะฮะเสร็จแล้วก็
ขยี้
ขยี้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 
มานิดนึง
เปรี้ยวปากอ่ะ ขอชิมนิดนึงนะ
ไม่ได้ บ้า
ไม่ได้
นี่เป็นผ้าถูพื้น
อ่ะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำผ้านี้ไป
ตากแดด
ตากแดดนะฮะครึ่งวันปุ๊บเราก็นำไปค่อยซัก
แล้วมันก็จะแบบว่า จางหายไปนั่นเอ่งนี่ไงตากเสร็จปุ๊บขาวสะอาดแบบนี้
ใช แดดนะคะ อุ๊ยตายแล้วตอนไปตากแดด มีคนกินหมากฝรั่งแล้วก็ทิ้งไว้แน่เลยอ่ะ
แถวบ้านเรามีวัยรุ่นอ่ะไปตากไว้วัยรุ่นก็เดินผ่านก็
ไม่ทิ้งไว้ป้าบออกมาติดหมากฝรั่งจ้า
โอ้ยอย่างนี้
เครียด
ป้าทำไงอะป้า
คุณแม่บ้านเครียด คุณแม่บ้านเครียดมากหมากฝรั่งทำยังไงอ่ะฉันไม่รู้ต้องไปเทิร์นล่ะ
หมากฝรั่งเหรอง่ายนิดเดียวถ้ามีหมากฝรั่งติดอยู่แกะเอามากิน
มาน่าเกลียดหมากฝรั่งใครๆก็ไม่รู้
มันจะต้องเอาน้ำแข็งมาถูถูถูหรือว่าเอาไปแช่ช่องฟรีซก็ได้วันนี้เราก็มีตัวอย่างผ้าที่ โดนหมากฝรั่งแช่เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น
ว่า
คราบแข็งๆให้เราลอกออกมาได้ง่ายๆ
นะ
อย่างนี้นะ
and then ยังไงพอปั๊บลอกมาเลยจ้ะ
นี่เห็นไหมดูดิ มันก็จะลอกมาอย่างนี้เลย
จริง งั้นเอาไปแช่ไว้ในก็ได้
แล้วนี่ใครเคี้ยวมานี่
อันใหม่ทีมงานก็แปะอันใหม่เลยไม่ได้เคี้ยว
โอ้
ของที่เคี้ยวเนี่ยของฉันเคี้ยวเธอดึงออกให้หน่อยอ่ะวิธีง่ายๆแบบนี้นะฮะนำมาฝากคุณผู้ชมนะฮะคนที่ติดตามรายการปากว่ามือถึงของเรา
ใช่แล้วง่ายมาก
ใครไม่ติดตามก็ไม่รู้เนอะสองวิธีนี้ง่ายๆนะครับมาฝากคุณผู้ชมเก่งมากเลยเฟียส
เก่งมากเลยเฟียส
ส่งฉันด้วย
เก่งมากเลยกี้
คุณผู้ชมนำไปใช้วิธีนี้เก่งมากเลยคุณผู้ชม
เก่งมากเลยคุณผู้ชม